ผม To BMW Product Genius นะครับ ในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการตรวจเช็คสถานะรถยนต์ว่ารถของเรานะครับ มีการแจ้งเตือนความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงในกรณีที่ถึง Due Service นะครับ เราสามารถดูได้อย่างไรจากในแอปพลิเคชันของ My BMW ส่วนจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ แล้วเมื่อเราเข้ามาสู่หน้าแอปพลิเคชันแล้วนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบเช็คสถานะของรถยนต์นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้ว ตรงนี้นะครับด้านบนเราสามารถกดเข้ามาดูได้ครับว่าสถานะรถยนต์ของเราเป็นอย่างไร เช่นตอนนี้นะครับรถไม่ได้ล็อกนะครับ ประตูเปิดไว้ หน้าต่างเปิดไว้นะครับ รวมไปถึง ข้อความ check control นะครับ ในกรณีที่มีการแจ้งเตือนความผิดปกติของตัวรถนะครับ ไม่ว่าตัวรถเองจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะแจ้งเตือนที่บริเวณนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึง ฟังก์ชันบริการนะครับ จะเป็นในส่วนของ Due Service นะครับ ในแต่ละรอบเมื่อถึงครบระยะอย่างเช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เขาจะแจ้งเตือน และบอกบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแอปพลิเคชัน My BMW ใช้งานง่ายไหมครับ และอย่างที่ผมแนะนำไปครับ หากท่านใดนะครับอยากลองใช้งานดูนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน My BMW หรือสามารถสแกน QR Code บริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ และลองมาใช้กันดูนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ใช้ BMW Connected Drive อยู่แล้วนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันนี้จะสามารถใช้งานได้ถึงเพียงแค่วันที่ 30 มิถุนายน 2564 นี้เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ สามารถใช้งานได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นี้เท่านั้นนะครับ หลังจากนี้จะไม่สามารถใช้งานได้อีกแล้วนะครับ ท่านต้องทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน My BMW หรือสแกน QR Code เพื่อทำการดาวน์โหลด สำหรับวันนี้ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ